ไม่เคยซ่อมเลยครับเพิ่งซ่อมครั้งแรก เอประกอบถูกหรือเปล่าอันนี้อยู่งี้นะเออ จับไว้ อันนี้อยู่งี้เนาะเอองี้อยู่นี้ งี้มีน็อตกี่ตัวฝั่งนี้ดูดิ ฝั่งนี้มีมีน็อต จับไว้ดิ มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนสี่ตัว น็อตหนึ่งถอดตัวนี้ออกนี่นี่ นี่ จับไว้จับไว้ ต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะนี่นี่ตัวนี้ออกงั้นดึงอันนี้ออกก่อน ถอดน็อตนี้ออกแล้วก็ดึงนี้ออกก่อนแล้วก็ แล้วก็ถึงรื้อนี้ได้ครับหนึ่งสอง อันดับแรกต้องยิงนี่ออกก่อนยิง ออกทำความสะอาดไป ปิดไว้ ไม่ตั้งไปเมื่อกี้เออ เอาดินออกให้หมดก่อนงั้นมันมันจะแฉะ มันจะ เอองั้นเร็วๆหน่อยปึ๊ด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  เดี๋ยวใส่แฟบนู่นแปรงพื้นไหมนู่นแปรงตรงทางห้องน้ำอ่ะเนี่ยไปเอาไป วางนี่วางนี่แหละนู่นน่ะแปรงนั่นน่ะเอาครูมาด้วยเด้อ ล้างให้สะอาดครับอืมอยู่งี้นะเดี๋ยวประกอบไม่ถูกครับ ต้องบันทึกไว้ก่อนครับอืม ล้างไปเออใส่บนล้างในครุเลย นั่นแหละ เออเจ้าเลยอะไร